สวัสดีครับ วันนี้พามาร้านบะหมี่นะครับบะหมี่เกี๊ยวนะครับอ๊อดป้ามั่นบะหมี่เกี๊ยวนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ EP นี้จะเป็น EP แรกนะครับ ที่จะพามากินรีวิวกำแพงเพชรของกินนะครับ ของกินกำแพงเพชร นะครับร้านนี้ก็คือมีบะหมี่เกี๊ยวนะครับนี่โหน่ากินเลยมาเลยครับช่างเปิ้ลก็ชิมน้ำก่อนเลยครับ น้ำรสชาตินี่จะอร่อยมากนะครับ นุ่มนะครับจะออกกึ่งต้มยำเลยนะครับ ส่วนที่ช่างเปิ้ลจะปรุงนะครับ ก็จะมีแค่ พริก เฉยๆนะครับ เพราะว่ารสชาติของเขาอร่อยแล้วนะครับสำหรับช่างเปิ้ลก็คือพอดีเลยนะครับ แล้วก็จะชอบพริกดองนะครับ ที่อยู่กับน้ำส้มนะครับ ก็จะมีรสชาติเปรี้ยวๆนิดๆนะครับ ช่างเปิ้ลจะชอบครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยครับ แต่ช่างเปิ้ลชิมน้ำแล้วคืออร่อยมากนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมหมูแดงกันนะครับหมูแดงครับ จึ๊บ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  หาหมูแดงกันปึ๊บกินเลยครับ หมูแดงดีครับ เยี่ยมเลยครับ เดี๋ยวเรามากินเกี๊ยวนะครับ เกี๊ยวของเขานี่จะแผ่นบางใสนะครับ บางๆนะครับ เห็นถึงเนื้อหมูเลยนะครับ เนื้อหมูข้างในก็จะมีรสชาติหมักนะครับ อร่อยครับนุ่มครับ อร่อย confirm เลยครับ ช่างเปิ้ลสั่งเป็นบะหมี่เกี๊ยวพิเศษนะครับโอ้อร่อยเลยครับ มาดูที่เส้นกันบ้างครับ เส้นนี่ signature ของร้านนี้เลยนะครับ น่าจะเป็นบะหมี่ทำเองนะครับ ถ้า ที่ช่างเปิ้ลมองอยู่นะครับนี่ครับ เส้นเขาจะนุ่มมาก นี่ครับ อร่อยมากๆเลยครับ ขนาดพากอยู่ยังหิวเลยครับ ซดน้ำสักทีครับ เดี๋ยวต้องไปซ้ำแน่นอนครับ ร้านนี้อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เส้นฟอนิด้านะครับ ทางไปโรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชรนะครับ อยู่ขวามือนะครับ นี่ครับโอ้โหช่างเปิ้ลเล่นจนน้ำไม่เหลือเลยครับ นี่ครับ ก็ซื้อกลับไปฝากแม่บ้านหนึ่งถุงครับ และยิ่งคลาสสิกกว่านั้นคือ ที่เขามัดถุงนะครับเขาใช้เป็นปอครับ ขอบคุณครับ